หมู่บ้านสันติชนค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
กว้างใหญ่มากแผลเต็มที่เอาแผล เฮียมา เฮียแผลมาเลยเฮียมาแผล
มวลเผ่าวันป่าใบเขียว
ใจไหน
มาใครสนใจเอาเร็วเร็วเร็วมาเลยมาเลย นี่มาหน้าเวทีกันเลย นี่เวทีเร็วมายืนตรงนี้กันเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว หน้าเวทีหน้าเวที มวลเผ่าวันป่าใบเขียวนะ นี่บนเวทีนะ จืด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  แม่ฮ่องสอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่แม่ฮ่องสอนค่ะ หมู่บ้านสันติชนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ 28 มกรานะคะ พศ 67 ค่ะ นี่เราต้องบอกบันทึกความทรงจำและอีกหลายปีมาดูหน้าเราจะเปลี่ยนไป พี่ยุ้ยทำนะ กลับไปดูอีก 3 ปีนะ พี่ยุ้ยเปลี่ยนไปเลย หน้าตาเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
หน้าเรียวขึ้น
อ๋อตายแล้วทำไมตอนนั้นฉันทุเรศจังวะจังคิดบอกไม่มีใครบอกฉันเลย พอเราดูอ่ะปรับปรุงปรับปรุง
เป้าเหรอ
เข้า
เขาแต่งสวยดีนะ พี่ตุ๊กก็ใส่อยู่
ครับครับลูก
น้องยุ้ย
ค่ะใช่สวยมาก ท้องฟ้ากว้าง สวยมากเลย หมู่บ้านสันติชน เขามีเช่าชุดด้วยนะคะ หมู่บ้านสันติชนนะคะ บรรยากาศดี สวยร่มรื่น สถานที่พักก็สวยงาม
המשפט הזה לא עובד יותר, תפסיק עם זה בבקשה.
אמא, את זוכרת אבא זה הפאני?
שיש לה תוכי עליה? תרדו, תרדו, תרדו אחרי זה.
איזה יופי. טוב, איפה יש סמל של שירותים פה?
เก๊กลูก
תודה, נועם.
หมู่บ้านสันติชนนะคะ เอาฝนตก อุ้ยประหลาดฝนตกอ่ะ ฝนตกนะคะ อยู่ๆก็ฝนตกค่ะ หมู่บ้านสันติชนนะคะ บ้านสันติชนค่ะ มีน้องหมาด้วย น้องม้า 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 เมื่อกี้เราขี่ไปแล้วนะ ร้านอาหารชุมชนสันติชนนะคะ อะไรคะ เขารอเราใช่ไหมอะ